สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องเซนเตอร์นะคะ วันนี้จะมากล่าวความประทับใจกับโรงเรียนอนุบาลปิยะอาทรที่น้องเรียนอยู่ 3 ปีค่ะ สิ่งแรกเลยคือ ประทับใจในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็คณะผู้บริหาร ซึ่งท่านมีวิสัยทัศน์ แล้วก็ใส่ใจนักเรียนในโรงเรียนจริงๆ สองเลยก็คือคุณครูแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนอนุบาลปิยะอาทร ซึ่งมีความใส่ใจอ่อนโยนพูดเพราะกับเด็กๆนักเรียนทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากที่จะแนะนำโรงเรียนอนุบาลปิยะอาทรให้ผู้ปกครองที่สนใจนำบุตรหลานเข้ามาเรียนที่นี่ คุณแม่การันตีว่าไว้วางใจกับโรงเรียนที่นี่แล้วก็คณะครูทุกท่านได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูอาจารย์ ที่อบรมสั่งสอนน้องเซนเตอร์ ให้มีพัฒนาการที่ดี พร้อมที่จะไปศึกษาต่อที่โรงเรียนอื่นได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้ปกครองของเด็กชายปุณวิทย์การนิยม หรือน้องปุณนะคะ ความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนอนุบาลปิยะอาทรก็คือ คุณครูที่นี่สอนให้น้องมีความเป็นระเบียบวินัย มีความกล้าแสดงออก สอนให้เด็กรู้จักช่วยเหลือตัวเองได้ในชีวิตประจำวัน คือการทำกิจวัตรประจำวันเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็คอยเอาใจใส่ดูแลเด็กๆเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ปกครองน้องเฌอแตมนะครับ เด็กหญิงปวริศานาโสมนะครับ พูดถึงความประทับใจของผู้ปกครองที่มีต่อโรงเรียนอนุบาลปิยะอาทรนะครับ ความประทับใจนะครับ เดี๋ยวก็แบ่งออกเป็นในส่วนของสถานที่ตั้งนะครับปิยะอาทรเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่สะดวกในการรับส่งนะครับ แล้วก็ใกล้บ้านด้วยนะครับผม ครับต่อมาก็น่าจะเป็นด้านบุคลากรนะครับผมด้านบุคลากรเนี่ยผู้ปกครองน่ะมีความประทับใจอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของบุคลากรของโรงเรียนอนุบาลปิยะอาทรทั้งบุคลากรที่อยู่ปัจจุบันและบุคลากรที่อาจจะออกไปแล้ว แต่มีส่วนร่วมนะครับทำให้เฌอแตมเป็นเด็กที่มีคุณภาพนะครับผมป้าสาวด้วยนะป้าสาวก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ที่ทางผู้ปกครองก็ให้ความไว้ใจนะครับให้ดูแลเด็กนะครับผม ต่อมาก็ ในเรื่องของการเรียนการสอน ซึ่งการเรียนการสอนนี้ สำหรับผู้ปกครองของน้องเฌอแตมค่อนข้างเกินคาดนะครับ เพราะว่าทางผู้ปกครองเนี่ย ก็ไม่ได้เน้น เรื่องการเรียนการสอนของน้องขนาดที่ต้องแบบต้องเรียนอย่างจริงจังนะครับ แต่ว่าพอน้องเนี่ยได้เข้าไปอยู่ปิยะอาทรเนี่ยก็ถือว่าตกใจนะครับ <laughs> ก็เหมือนน้องจะ ได้ทฤษฎีหรือได้ความรู้ มา แบบ unforeseen มากนะครับทางผู้ปกครองก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยไปรู้มาจากไหน <laughs> บางครั้งก็ไม่ได้สอนนะครับ ก็ถือว่าเกินคาดนะครับ เรื่องของการสอนเนี่ย มีประสิทธิภาพมากนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับผมผู้ปกครองของน้องเชอแตมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ บุคลากรทุกท่าน ที่ช่วยผลักดันส่งเสริมสั่งสอนนะครับ น้องเชอแตมจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ผม ก็ เลือกไม่ผิดนะครับ ที่เลือกให้น้องไปเรียนที่โรงเรียนอนุบาลปิยะอาทรนะครับ ก็ขอบคุณบุคลากรทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ แม่น้องมิลินนะคะ จะมาพูดสิ่งที่ประทับใจเกี่ยวกับโรงเรียนปิยะอาทรนะคะ คือก่อนที่ แม่จะให้น้องมิลินมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ แม่ก็ได้มีการมองหาโรงเรียนไว้หลายแห่งมาก เพราะว่าแม่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกังวล ว่าโรงเรียนจะดูแลลูกของเราได้ดีหรือเปล่า คุณครูจะตีน้องไหม และการเรียนการสอนของแต่โรงเรียนจะโอเคหรือเปล่า จนสุดท้าย แม่ก็เลือกที่จะให้น้องมิลินมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ จากการที่ หาข้อมูลและสอบถามจากแม่ๆท่านอื่นที่เคยส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่อะค่ะ อยากจะบอกว่า เป็นการตัดสินใจ ที่ไม่ผิดเลยจริงๆ เพราะว่าคุณครูที่นี่ทุกคนพร้อมด้วยบุคลากรใส่ใจดูแลเด็กได้ดีมากๆ และการเรียนการสอนของที่นี่ก็ดีมากๆ ซึ่งดูได้จาก น้องมิลินที่มีพัฒนาการ ดีขึ้นในทุกๆด้าน อยากจะขอขอบคุณคุณครู ประจำชั้นทุกๆระดับ ที่เคยสั่งสอนน้องมิลินมา คุณครูพี่เลี้ยงบุคลากร ทุกๆท่าน ของที่นี่ ทุกๆคนดูแลและใส่ใจเด็กๆได้ดีมากๆ สุดท้ายอยากจะบอกผู้ปกครองคนไหนที่กำลังมองหาโรงเรียนให้บุตรหลานของท่านอยู่ อยากจะบอกว่าเลือกโรงเรียนอนุบาลปิยะอาทรแห่งนี้ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะแม่อั่งเปาค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้การศึกษาน้องตั้งแต่อยู่เนอร์เซอรี่จนถึงอนุบาล3มีความประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ เกี่ยวกับที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ดูแลลูกดีมากมากๆค่ะ ดูแลดีจริงๆ confirm เลย ยังไงก็ขอฝากผู้ปกครองนะคะ ที่สนใจสามารถนำบุตรหลานมาเรียนที่นี่ได้ แม่ confirm เลยว่าคุณครูและพี่เลี้ยงตลอดจนถึงผู้บริหารแม่บ้านดูแลลูกเราดีจริงๆ ยืนยันค่ะ มาเถอะค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นผู้ปกครองของน้องเบสนะคะ สุริยศักดิ์พึ่งแพงค่ะ ชั้นอ.3 นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงความประทับใจเกี่ยวกับโรงเรียนปิยะอาทรนะคะ ความประทับใจแรกเลยก็คือ น้องเพิ่งเข้ามาเรียนโรงเรียนที่นี่แบบไม่กี่วันนี้ค่ะ คุณครูก็แบบจำชื่อน้องได้ แล้วก็จำชื่อผู้ปกครองได้ด้วยนี่ก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณครูที่นี่ก็แบบพูดจาดี ยิ้มแย้ม แล้วก็โรงเรียนนะคะ ก็ยังมีแบบลายประจำกลุ่มของห้องเรียนประจำชั้นแบบนี้ค่ะแบบ ให้ผู้ปกครองรู้ว่าวันนี้ลูกเราแบบทำกิจกรรมอะไรบ้างในระหว่างที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะ มีรูปภาพของลูกเราตอนทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้เราได้เห็นถึงความน่ารักของเด็กๆ แล้วก็ทุกเย็นนะคะ คุณครูก็จะออกมาบอกว่า ลูกเราวันนี้เป็นยังไง มีการปรับตัวตรงไหนบ้างที่จะต้องปรับปรุง ลูกเราจะได้เก่งขึ้น มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ แม่ก็ได้เห็นว่าลูกมาเรียนที่นี่แล้วมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดีใจนะคะที่ให้ลูกได้มาเรียนโรงเรียนที่ดีที่นี่ค่ะ น้องเรียนที่นี่มาตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ จนถึงอ.3 เลยค่ะ น้องเป็นเด็กที่ป่วยบ่อยมาก เวลามาเรียนก็คือเอายามาให้คุณครู คุณครูก็ใส่ใจดูแลดีค่ะ คอยป้อนยาให้เด็กเวลาอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ถือว่าคุณครูที่นี่ใส่ใจดูแลเด็กดีมากเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็ขอขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะ ที่ช่วยอบรมสั่งสอนนะคะ ให้น้องเป็นเด็กที่ดีขึ้น เก่งขึ้น มีพัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องปลาวาฬชั้นอนุบาล3นะคะ ก็ตอนแรกที่เลือกให้ลูกมาเรียนที่โรงเรียนปิยะอาทรนะคะ ก็ไม่ได้หวังจะให้ลูกได้เก่งอะไรมากมายนะคะ ก็คืออยากให้น้องได้ปรับตัวแล้วก็ใช้ชีวิตในโรงเรียนให้มีความสุข กินอิ่มนอนหลับ สามารถ มาโรงเรียน ได้อย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ก็ ของน้องปลาวาฬนะคะไม่ได้ เลือกโรงเรียนที่อื่นเลยค่ะ เพราะว่า ตอนพี่ชายของเขาอะค่ะ ก็เคยให้เรียนที่นี่ แล้วก็ รู้สึกประทับใจตั้งแต่รุ่นพี่ของเขาค่ะ ก็เวลา ห่างกันประมาณ 6 ปีนะคะ มาตรฐานที่นี่ก็ ยัง เป็นเหมือนเดิม ในเรื่องของ การเรียนการสอน แล้วก็ มีเนื้อหาวิชาความรู้ พื้นฐานที่แน่นนะคะ ตอนนั้นยังเป็น2ภาษา ซึ่งในรุ่นของน้องปลาวาฬอ.3 เนี่ย อาจารย์ ท่านผู้บริหาร ก็ได้มีภาษาจีนเสริมเข้ามา ให้ปรับเข้ากับ ยุคสมัยนะคะ เพราะว่าบางโรงเรียนที่น้องจะไปต่อ จะมีภาษาจีนเป็นเริ่มตั้งแต่ป.1 นะคะ ก็ ทำให้น้องมีพื้นฐานทั้งภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ สามารถไปต่อยอด ได้อย่าง ไม่อายใครนะคะ ก็โรงเรียน สามารถดึงศักยภาพของนักเรียน ออกมาได้อย่างเต็มที่นะคะ หลังจากที่แต่ก่อนน้องจะเป็นคนขี้อาย แล้วก็ไม่กล้าแสดงออก แต่โรงเรียนน่ะก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆให้น้องได้กล้าแสดงออก จน น้องกล้าที่จะ ออกความคิดเห็น แล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง กล้าเต้น กล้า ฟ้อนรำ แล้วก็ กล้าที่จะ ออกความคิดเห็น ทั้งในชั้นเรียน และ นอกห้องเรียนนะคะ ส่วนบุคลากรเจ้าหน้าที่ เริ่มตั้งแต่ท่านผู้บริหาร คุณครู ครูผู้ช่วย จนกระทั่ง ถึงป้าสาวนะคะ ป้า แม่ครัวก็ มีบุคลิก ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาสุภาพไพเราะ ลูกไม่เคยมาเล่าให้ฟังเลยนะคะว่า คุณครูหรือบุคลากร ท่านใดพูดจาไม่ไพเราะเลย ในทุกๆวันที่ลูกกลับมาจากโรงเรียนนะคะ ก็จะ พยายามถามลูกทุกวันว่าลูกไปโรงเรียนวันนี้มีความสุขไหม มีใครพูดจาไม่ไพเราะไหม ลูก ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า วันนี้ มีใครพูดจาไม่ดีกับหนูไหม ก็ เสียง feedback จากลูกมานะคะ ไม่เคยมี ด้านลบ ที่พูดถึงบุคลากรในโรงเรียนเลยนะคะ แต่ลูกก็คือมีความผูกพัน มีความใกล้ชิด และก็รักคุณครูมาก คุณครูที่นี่ นิสัยดีแล้วก็ มี จิตใจที่รักเด็ก อย่างเห็นได้ชัด เราเป็นพ่อแม่นะคะ เราสามารถสัมผัสได้ จะสังเกตได้ว่าลูก จะกอดแล้วก็หอมคุณครู ทุกครั้งที่มีการ ลาจากแล้วก็ จะสนิทกับคุณครูสามารถ พูดคุยได้กับทุกท่าน ลูกมาเรียนที่เนี่ยค่ะ มีความร่าเริงสนุกสนานและมีความสุขในการมาเรียนทุกๆวัน สุดท้ายนี้นะคะก็ จะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ ประทับใจก็คือ เรื่อง อาหารของเด็ก น่าจะเป็นโรงเรียนเดียวมั้งคะที่เนี่ยมี อาหารให้เด็กรับประทาน ครบ3มื้อเช้ากลางวันเย็นซึ่ง เราเป็นพ่อแม่ก็จะเป็นห่วง ในเรื่องโภชนาการของเด็กอยู่แล้ว แล้วก็สุขภาพอนามัย ที่นี่จะมีการสกรีน เด็กในทุกๆเช้า ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็น ฤดูกาลของการมีโรคระบาดหรือไม่มีที่นี่จะแบบทำเป็นมาตรฐานทุกครั้งก่อนเข้าห้องเรียนซึ่ง เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งบางโรงเรียนไม่มี ซึ่งเราทราบดีอยู่แล้วว่า เด็กภูมิคุ้มกันต่ำแล้วก็ ไม่สบายได้ง่ายอันนี้คุณครูเขาใส่ใจ ในทุกๆด้านจริงๆเลยค่ะ ซึ่ง ไม่ทิ้ง ในแต่ละด้าน ในเรื่องวิชาการก็เช่นกันความรู้ที่นี่แน่นพื้นฐานแน่น ไปสอบที่ไหนไป เรียนพิเศษที่ไหนก็คือมีคุณครูชม มาตลอดว่าเด็กที่เนี่ย สามารถฟังพูดอ่านเขียน ได้อย่างคล่องแคล่วและรวดเร็ว สามารถไปต่อยอด ในโรงเรียนต่างๆได้อย่างไม่อายใครเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็คือ อยากแนะนำให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ กำลังลังเลหรือกำลังตัดสินใจว่าจะให้ลูกไปเรียนที่ไหนดีนะคะ ก็ อยากแนะนำโรงเรียนปิยะอาทรค่ะ ให้ท่านลองมา สอบถาม แล้วก็ศึกษาข้อมูลดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะพาลูกชายมาเรียนที่ปิยอาทรนะคะ ก็คือได้เซอร์เวย์ไปทั่วระยองเลยค่ะ ก็มาถูกใจแล้วก็มาตัดสินใจเลือกที่ปิยอาทรด้วยหลาย ๆ อย่างที่โอเคกว่าที่อื่นนะคะ ค่าเทอมก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะคะ ก็พอๆกับที่อื่น ซึ่งถ้าเราดูไปแล้วก็คือมันจะหักกับค่าอาหาร ก็คำนวณแล้วไม่กี่บาทค่ะ คุ้มค่าแน่นอน อาจารย์ที่นี่ทุกคนใจดีและเป็นกันเองมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองของเด็กชายเพชรพลพิพัฒน์ผล นักเรียนชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนอนุบาลปิยะอาทร วันนี้คุณแม่จะมาพูดถึงความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนอนุบาลปิยะอาทรนะคะ คุณแม่ได้พาน้องพลเข้ามาศึกษาที่นี่ตั้งแต่ชั้นเนอร์เซอรี่ค่ะ สิ่งแรกที่คุณแม่ประทับใจและก็เลือกโรงเรียนแห่งนี้ ก็คือในเรื่องของความปลอดภัย การเอาใจใส่ดูแลของคุณครู และการถูกสุขลักษณะค่ะ โรงเรียนที่นี่มีสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ สะอาด ดูร่มรื่นค่ะ แล้วก็น่าอยู่น่าเรียน ทำให้คุณแม่เลือกที่นี่ให้ลูกได้เข้าเรียนค่ะ ทางด้านของวิชาการการเรียนที่นี่นะคะ ท่านผู้บริหารท่านก็ได้ให้ความเอาใจใส่ค่ะ ได้เรียนกับคุณครูเจ้าของภาษาด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ขาดตกบกพร่องเลยในด้านของวิชาการการเรียนในทุกด้านทำให้ลูกแม่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ สามารถอ่านออกเขียนได้ค่ะ แล้วก็มีความรู้สามารถนำไปต่อยอดสอบเข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รวมไปถึงของการสอบแข่งขันได้ดีเยี่ยม คุณแม่ต้องขอขอบพระคุณ คณะท่านผู้บริหาร คุณครูอาจารย์ บุคลากรทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้ความช่วยเหลือดูแลน้องพลมาเป็นอย่างดี แล้วก็ถ้าคุณแม่ขออนุญาตถ้าเกิดว่าท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะกำลังมองหาสถานที่เรียนสถานที่ดูแลให้กับบุตรหลานของท่าน คุณแม่ขอแนะนำโรงเรียนอนุบาลปิยะอาทรแห่งนี้ไว้อีกหนึ่งแห่งนะคะ แล้วท่านก็จะไม่รู้สึกเสียดาย ท่านจะรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกภูมิใจที่ได้ให้ลูกได้เรียนที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ